ขณะที่จังหวัดสงขลานะคะก็มีการติดตามเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อของไวรัสโควิด -19 ค่ะโดยได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะคะประชุมกันวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัด โดยนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางสุริยพันธ์ณสงขลานะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะรวมถึงการฟังบรรยายสรุปมาตรการในพื้นที่ด่านพรมแดนรวมถึงการรับรองนะคะที่จะให้โรงแรมในพื้นที่เป็นสถานที่ในการคัดกรองผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยง โดยในที่ประชุมได้มีการสรุปผลการหารือมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อไวรัสโควิด -19 ตามที่ได้มีการเสนอมาตรการเพิ่มเติมของพนักงานขับรถขนส่งระหว่างชายแดนไทยและมาเลเซียใน 3 ประเด็นหลักประกอบด้วยคือ 1 ให้พนักงานขับรถขนส่งสินค้าและผู้ติดตามผ่านด่านพรมแดนสะเดาและด่านปะดังเบซาต้องมีผลตรวจโควิดทุก 14 วันในทุกคนที่เดินทางเข้ามา 2 การจัดการเรื่องของความสะอาดบริเวณด่านเป็นจุดพักคอยและจุดเปลี่ยนสลับรถและ 3 ผู้ที่ประกอบการเสนอขอขยายระยะเวลาอยู่ในราชอาณาจักรหลังขนส่งสินค้านั้นค่ะให้ผู้ประกอบการใช้วิธีการเดินทางกลับก่อนหากเกิน 7 ชั่วโมงแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่เมื่อมีสินค้าพร้อมขนส่ง สำหรับผลการตรวจคัดกรองนะคะในกลุ่มพนักงานขับรถขนส่งชาวไทยและมาเลเซียที่ด่านนอกในระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการตรวจคัดกรองพนักงานขับรถขนส่งรวมทั้งสิ้น 277 รายโดยเป็นพนักงานขับรถขนส่งชาวไทย 195 รายและพนักงานขับรถขนส่งชาวมาเลเซีย 82 รายปรากฏว่าผลเป็นลบทุกคนนอกจากนี้ก็ยังได้มีการหารือเพื่อพิจารณาจุดตรวจคัดกรองระหว่างจังหวัดตามที่คณะกรรมการบริหารสถานการณ์นะคะได้เห็นควรให้มีการพิจารณาผ่อนปรนหรือยกเลิกการตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อการควบคุมการแพร่ระบาดโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่ได้รับการปรับระดับของพื้นที่และสถานการณ์โดยให้คณะกรรมการโรคติดต่อพิจารณาตามบริบทและสถานการณ์ของแต่ละจังหวัดค่ะ ขณะที่จังหวัดสงขลานะคะก็มีการติดตามเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อของไวรัสโควิด -19 ค่ะโดยได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะคะประชุมกันวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัด โดยนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางสุริยพันธ์ณสงขลานะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะรวมถึงการฟังบรรยายสรุปมาตรการในพื้นที่ด่านพรมแดนรวมถึงการรับรองนะคะที่จะให้โรงแรมในพื้นที่เป็นสถานที่ในการคัดกรองผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยง โดยในที่ประชุมได้มีการสรุปผลการหารือมาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดต่อไวรัสโควิด-19 ตามที่ได้มีการเสนอมาตรการเพิ่มเติมของพนักงานขับรถขนส่งระหว่างชายแดนไทยและมาเลเซียใน 3 ประเด็นหลักประกอบด้วย คือ 1 ให้พนักงานขับรถขนส่งสินค้าและผู้ติดตาม ผ่านด่านพรมแดนสะเดาและด่านปาดังเบซาร์ต้องมีผลตรวจโควิดทุก 14 วันในทุกคนที่เดินทางเข้ามา 2 การจัดการเรื่องของความสะอาดบริเวณด่านเป็นจุดพักคอยและจุดเปลี่ยนสลับรถ และ 3 ผู้ที่ประกอบการเสนอขอขยายระยะเวลาอยู่ในราชอาณาจักรหลังขนส่งสินค้านั้นค่ะ ให้ผู้ประกอบการใช้วิธีการเดินทางกลับก่อน หากเกิน 7 ชั่วโมง แล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่เมื่อมีสินค้าพร้อมขนส่ง สำหรับผลการตรวจคัดกรองนะคะในกลุ่มพนักงานขับรถขนส่งชาวไทยและมาเลเซียที่ด่านนอก ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการตรวจคัดกรองพนักงานขับรถขนส่ง รวมทั้งสิ้น 277 ราย โดยเป็นพนักงานขับรถขนส่งชาวไทย 195 ราย และพนักงานขับรถขนส่งชาวมาเลเซีย 82 ราย ปรากฏว่าผลเป็นลบทุกคน นอกจากนี้ก็ยังได้มีการหารือเพื่อพิจารณาจุดตรวจคัดกรองระหว่างจังหวัด ตามที่คณะกรรมการบริหารสถานการณ์นะคะ ได้เห็นควรให้มีการพิจารณาผ่อนปรนหรือยกเลิก การตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อการควบคุมการแพร่ระบาด โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่ได้รับการปรับระดับของพื้นที่และสถานการณ์ โดยให้คณะกรรมการโรคติดต่อ พิจารณาตามบริบทและสถานการณ์ของแต่ละจังหวัดค่ะ